คิดดูว่าเขาเจ็บหมดแกไม่เจ็บอยู่คนเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมก็ติดฝนอยู่ที่วิไลพระนะครับ
เศร้า
งานอยู่กัน
ดูดูหน้าเศร้านายทำหน้าเศร้าดูสิดูทำหน้าเศร้า
ก็สว่างอยู่นะ
ปิดกองวิ่งรีบไปขึ้นรถ
ก็พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ฝน 15เปอร์เซ็นต์
วันนั้นนี้มาวิ่งกับพี่ป้อมพี่ป้อมบอกจานบอลเราวิ่งสวนกลับ วิ่งทางเดียวเลยวิ่งสวนกลับ
วันนี้โปรแกรม warm 3 โล tempo 5 200 เดิน 100 12 คูณ 3 เซตเท่ากับ 36 ครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ 3 โล แล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละครับ ขอบคุณครับกลับบ้านคนอื่นต่อครับ
อุตส่าห์ได้ออกมาวิ่งทีนึงก็ฝน
อาจารย์มา
ตกซะงั้น
ทีอาจารย์
วันนี้กินอะไรบ้างนะครับ
เพราะโอ้วันนี้จัดเต็มเลยข้าวเหนียวส้มตำปลาเผาเลย
โอ้โหกะกะว่าวันนี้มา tempo มา
ใส่เต็ม
ให้ครบเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ปรากฏว่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เราต้องโพสสีหน้าคนผิดหวังสิที่ไม่ได้ tempo
สีหน้าคนไม่ได้ tempo ครับ
อันนี้ดูนะครับ คนขี้เกียจเป็นยังไงครับ ถอดรอแล้วครับ อันนี้อันนี้ยังมีถุงเท้ายังเตรียม standby ผมนี่พร้อมวิ่งครับ แต่อันนี้กะกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับ
ไม่รองเท้ามันเปียก
โอ้โหกระเจียกกันหมดเลย
ตกขนาดนี้ยังจะ standby อีกเหรอครับ
โอ้ยเย็นลงได้ content แล้ว
แต่จะมีคนหนึ่งนะครับ ตัวซวยครับอยู่นี่ครับ
มาทั้งที
เมืองครับฝนตกตลอดครับ
มาทั้งที
ตัวซวยครับ
มาก่อนเพื่อนด้วยนะวิ่งก่อนเพื่อนเลย
ทำทุกอย่างครับสุดท้ายก็ทำไม่ได้
บอกบอก
เป็นได้แค่เพื่อน
บอกไปหนะครับวิ่ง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 ตอนฝนตกมันดียังไงบอกบอกบอกหน่อยครับ
ดีครับคนจะได้ไม่รู้ว่าที่ที่ไหลออกมาเป็นเหงื่อหรือน้ำตา
คนจะได้รู้หรือคนจะได้ไม่รู้
จะได้ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
นู่นครับ คนยังซ้อม
น้องเขาให้แจกเจล
เออ
ไม่ได้แจก
ไปเรียน
แล้วหยุดแล้ว
เขาให้แจกเจลไหมเขาได้ไปไปแกล้งไหม
โอ้โห ยังซ้อมอยู่เลย
เรียนปนอน
น้องมันฝ่าแล้วเด้อ
เดี๋ยวอยู่
พี่หนุ่มครับ
ยังไง จะหยุดหรือจะไป
ไม่เมื่อกี้ยังไง
ฮะ
เมื่อกี้ยังไงแล้ว
อะไรเนี่ยไม่คิดเลย
ฮะเมื่อกี้หยุดแล้ว
ตอบไม่คิดเลย
หยุดแล้ว คือฝนหยุดหรือ
ฮะเราหยุดแล้วกลับบ้านดีกว่า
แต่อาจารย์บอลแกก็จะแข่งเนี่ยแกไม่เอาตัวเข้าไปแลกเนี่ยบรรยากาศแบบนี้
หาอะไรกินกันเถอะครับ ก็สวัสดีครับ ก็เป็นการ ที่สำหรับ tempo ครั้งแรกนะครับ
พอน้ำมันไข่มาเนี่ย
ที่กลับมารอบเดือน
ก็เหลือไผ เออเข้าไปในกลุ่ม
สามโลเกือบอ้วกครับผม
เอ่อโทษครับสืบพงษ์เสิร์ฟน้ำอีกคนครับ
เหนื่อยมากครับ ยังดีที่ฝนตกครับเลยได้หยุดครับผม
ก็เหลือไผเลย
ไม่ต้องบอกเราไม่ต้องบอ
ดูสภาพนะฮะตอนนี้
ดูสภาพดูสภาพ
กว่าเราจะไปเสิร์ฟน้ำเราจะไปวิ่ง
หูเย็นหมดแล้วครับ
พอวันจริงแล้วก็
หูเย็นหมดแล้วครับตอนนี้
ดูชุดก็รู้เลยว่าเป็นไปทำอะไร ไม่ต้องไปบอกให้เขารู้ว่าเราจะทำอะไรวันจริงอะโผล่ไปให้ถึงงานเถอะ
ยังมีคนซ้อมอยู่นะฮะในนู่น
เออ ไปให้ทันเวลาเถอะ
ให้มันตื่นก่อน
ดูคนคนเสิร์ฟเจลครับทำไมฟิตจังเลยครับ คนเสิร์ฟเจลเนี่ย
เอ้าหากินเขา
ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ ก็หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับ คิดว่าจะวิ่งไหม
ไม่ครับ ออกกลับบ้านสิครับ รออะไร
เรามาทำอะไรกันเนี่ย เพิ่งได้แค่สามคนละสามสองสามโลอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยครับฝนตก
ก็อันนี้ลองระเบิดปอดสามโลนะครับ ก็เกือบไม่รอดครับถือว่ายังพอทำได้อ่ะหลบนักกีฬาเขาหน่อย
ก็ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวก็อาจจะจ็อกอีกสักนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน
บ๊ายบายห้ารอบสุดท้าย
บ๊ายบายครับเออวู้